สวัสดีค่ะ อาจารย์มดดำยิปซีคาราวานนะคะ ในวันนี้อาจารย์มดดำอยู่ที่สนามบินดอนเมือง และกำลังจะเดินทางไปสู่สนามบินตีปูวันกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล และตอนนี้นะ อาจารย์มดดำเนี่ยก็อยู่บริเวณในตัวเมืองของกาฐมาณฑุเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าย่านทาเมลนะ และตอนนี้เนี่ยก็จะไปเดินเล่นหาของกินกัน นมัสเตตอนเช้าจ้ะ เช้าวันนี้นะ เราจะเดินทางไปยังเมืองโปกาลาด้วยรถบัสนะ การเดินทางจากเมืองกาฐมาณฑุสู่เมืองโปขรา มี สอง วิธีด้วยกัน คือ หนึ่ง นั่งเครื่องบิน สอง นั่งรถยนต์ โดยทางรถยนต์นี้จะเป็นเส้นทางเลาะตามไหล่เขา มีเพียงเส้นทางเดียว ตลอดเส้นทางมีพื้นผิวขรุขระ อันเนื่องมาจากทางกำลังก่อสร้างอยู่ บางพื้นที่ก็เป็นดินภูเขาถล่ม ใช้เวลาเดินทาง เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ดมยาดมรอไว้ได้เลย มาจ้ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะ เราได้ทำการนั่งรถบัสมาหลายชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่เมืองโปคารา เช้าวันนี้เนี่ยก็จะพาไปเที่ยวที่ทะเลสาบเฟวานะ ณ เมืองโปคารานี้กัน ตามมาได้เลย ทะเลสาบเฟวา ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ณเมืองโปคารา ที่นี่วิวสวยมาก จะเห็นเป็นวิวทะเลสาบ โอบล้อมด้วยขุนเขา มีทั้งกิจกรรมนั่งเรือชมธรรมชาติ ทั้งร้านอาหาร แหล่งพักผ่อนอันแสนเพลิดเพลิน
โอเคจ้ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเดินชมณบริเวณทะเลสาบเฟวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ที่ต่อไปเนี่ยที่จะพาไปชมก็คือจุดชมวิวจ้ะ เราเรียกกันว่าซาลังโกดนะ
ซาลังโกดเป็นชื่อของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนภูเขา มีบรรยากาศดี ตรงจุดชมวิวก็จะมีเทวาลัยขององค์พระศิวะ สามารถมาขอพรกันได้
และที่ต่อไปนะที่จะพาไปชมเนี่ยคือจะพามาสักการะต่อองค์พระศิวะจ้ะที่ภูมิดิกอดนะ ที่แห่งนี้บอกเลยว่าวิวดีมาก และพระศิวะก็สวยมากด้วย
พระศิวะบนภูเขาภูมิดิกอตเป็นเทวรูปพระศิวะที่อยู่สูงที่สุดในประเทศเนปาล อีกทั้งชาวเนปาลนี้ก็ให้ความเคารพต่อองค์พระศิวะเป็นอย่างมาก เนื่องจากภูมิประเทศของเนปาลนั้นอยู่ชิดติดกับเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ประทับขององค์พระศิวะที่เขาภูมิดิกอตแห่งนี้ เป็นยอดเขาสูง จึงเป็นจุดชมวิวธรรมชาติ ชมความงามของทะเลสาบเฟวา และเมืองโปคาราได้ เป็นอีกหนึ่งจุดที่รับพลังงานดีๆ จากธรรมชาติ และองค์มหาเทพพระศิวะ อาจารย์มดดำให้ความเห็นที่ว่าพระเจ้าและธรรมชาติคือสิ่งเดียวกัน
หลังจากที่เราเดินทางจากเมืองโปกาลามาแล้วนะ และตอนนี้เนี่ยก็มาถึงณเมืองกาฐมาณฑุเมืองหลวงแล้ว ตรงนี้ที่อาจารย์มดดำอยู่เนี่ยเราเรียกกันว่าจัตุรัสดูบาสแควร์นะ เป็นหัวใจของเมืองกาฐมาณฑุเลยก็ว่าได้ป่ะเดี๋ยวพาไปชมกัน
จัตุรัสกาฐมาณฑุดูบา ลานหน้าพระราชวังเก่าของอาณาจักรกาฐมาณฑุ เป็นพื้นที่เก่าแก่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ศูนย์กลางของชุมชน รายล้อมไปด้วยอาคารโบราณ สถาปัตยกรรมอันแสนเลอค่า
มา และตอนนี้นะ อาจารย์ก็อยู่ด้านในของวังกุมารี ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นที่พัก ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกุมารีหลวงนะจ๊ะ ก็มาดูกันว่าที่นี่แค่เห็นงานไม้แกะก็อลังการมากแล้ว
วังกุมารี ที่ประทับของเทพธิดากุมารี เทพธิดาที่มีชีวิต เชื่อกันว่ากุมารีนี้เป็นอวตารหนึ่งของพระแม่ทาเลจู ภาคปางหนึ่งของพระแม่ทุลคาเทวี ซึ่งกุมารีนี้ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป เมื่อเดินพ้นจากวังกุมารีแล้ว ก็จะเป็นลานขายของที่ระลึก เป็นร้านแบกาดิน ได้บรรยากาศแบบบาซาร์ หากเธอชอบของเก่า ซื้อสินค้าหัตถกรรม และชอบฟังเรื่องเล่าต่างๆ บอกเลยว่าต้องชอบที่นี่แน่นอน
แล้วที่ต่อไปนะ ที่จะพาไปชมเนี่ย จะพาไปดูบุตดาอายกันที่วัดสถูปโพธานะ ที่นี่บอกเลยว่าเป็นเจดีย์บุตดาอายที่ใหญ่มากไปะไปชมกัน
พระสถูปโพธานาถอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวเนปาล ถือว่าเป็นพระสถูปทรงกลมที่ใหญ่ที่สุดในเนปาล เป็นย่านชุมชนของชาวทิเบต ไฮไลท์คือการนั่งชมความงามของดวงตาแห่งการรู้แจ้ง เป็นดวงตาที่มีมนต์ขลังเป็นอย่างมาก ตามธรรมเนียมของชาวทิเบตว่ากันว่าพระธาตุที่ประดิษฐานในสถูปองค์นี้ คือพระธาตุขององค์พระกัสสปะพุทธเจ้า
มาและที่ต่อไปนะที่จะพาไปเที่ยวชมเนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นนครโบราณชื่อว่านครภักตปุระบักตะเปอร์นะป่ะ ตามกันมาได้เลย
เมืองบักตะเปอร์หรือภักตปุระ เป็นนครโบราณขนาดใหญ่ อาณาจักรโบราณของชาวเนวารีอยู่ห่างจากเมืองกาฐมาณฑุ สิบสาม กิโลเมตร
ที่เมืองภักตปุระเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมีชุมชนมีหมู่บ้านนะแล้วก็จะมีการขายพวกสิ่งของหัตถกรรมที่นี่จะเด่นในเรื่องของพวกเครื่องปั้นดินเผานะก็บอกเลยว่าสามารถมาเดินเล่นกันได้จากเพื่อความเพลิดเพลินใจ มาและที่ต่อไปนะที่จะพาไปชมเนี่ยเราเรียกกันว่าวัดประสุปฏินาถนะเป็นวัดของพระศิวะเจ้า ป่ะ ไปชมกันได้เลย
พระปสุปตินาถบนเทียน เป็นวัดที่สร้างถวายต่อองค์พระปสุปตินาถได้รับการยกย่องจากชาวเนปาลเป็นอย่างมาก ให้ทรงเป็นถึงเทพเจ้าประจำชาติ พระปสุปตินาถคือภาคอวตารหนึ่งขององค์พระศิวะ เป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง
ในวันนี้นะ วันที่อาจารย์มดดำมาณวัดประสุปฏินาถเนี่ย ทางวัดก็มีการจัดพิธีเผาศพ ถือว่าที่นี่ธรรมชาติมาก เผาศพกันริมแม่น้ำเลย
บ่อยครั้งที่วัดแห่งนี้จะมีพิธีกรรมฌาปนกิจ คือการเผาศพบนเชิงตะกอนริมแม่น้ำบักมาติ แม่น้ำสายสำคัญของเมืองกาฐมาณฑุ ส่วนพิธีเผาศพนั้นก็ถูกจัดอย่างเรียบง่าย ให้คนมายืนชมได้อย่างเสรี เพราะงานศพณวัดแห่งนี้ถูกนำเสนอในเชิงวัฒนธรรม เสมือนกับได้มาเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ ที่นี่คือเนปาล ดินแดนแห่งขุนเขา มีศิลปะและธรรมชาติอันสวยงาม
อาจารย์มดดำยิปซีคาราวานเนี่ยก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวณประเทศเนปาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเทศแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเทศแห่งหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าหลากหลายความเชื่อหลากหลายวัฒนธรรมนะ การมาที่นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ได้เห็นอะไรแปลกใหม่ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเจอ ก็ถือว่า มาเถอะ ถือว่าคุ้มค่านะกับการได้เห็นธรรมชาติต่างๆนานา ก่อนจบคลิปนี้ไปนะ ขอฝากด้วยจากเพจ Facebook จากเพจ Master มดดำ Instagram นะ มดดำหนึ่งสามหนึ่งสอง Channel YouTube นะ ยิปซีคาราวาน แล้วก็ TikTok นะ ยิปซีคาราวานด้วยเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า นามัสเต